คือผ่านมานี่แบบเคยมีครอบมีครัวบ่
บ่ บ่เคยมี
อ่ะ
สาวโสดเนาะ
ก่อนอื่นก็สิขออนุญาตถามชื่อเพิ่นก่อนทุกคนเลยชื่อว่าแนวใดก็
แม่น โดย นี่ก็ชื่อนาง
สาวนางอายุ
อืม
โดย
จักปีแล้ว
ตอนนี้ก็26 ปีจะเข้า27แล้ว
เอกของเจ้า
เอาว่าซั่นซะก็ประมาณ40ขึ้นก็ได้ไป
อายุเนาะ
เพราะว่าอ้ายก็เอาเมียแล้วหั้นนะ
เอาเบิดเฮือนนี่เจ้าเป็นหญิงเดียว
แม่น
ที่ว่าสาวบุนเปี่ยงมาหาเพิ่นฮอดเฮือนฮอดซานตอนนี้ทีมงานของเฮาก็ทำการ สัมภาษณ์เพิ่นอันนี้ค่ะเป็นบรรยากาศเนาะอยู่ในเฮือนในซานของเพิ่นทุกคนเลย สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี FC ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวคือเก่าเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้ก็พาทุกคนมาหาสาวโสดคือเก่าเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าสาวโสดคนนี้เพิ่นก็เป็นสาวโสดคนใหม่เป็นสาวโสดหน้าใหม่เด้อทุกคนเด้อ ซึ่งว่าสาวบุนเปี่ยงก็ยังบ่เคยมาหาเพิ่นจักเทื่อเนาะเทื่อนี้ก็เป็นเทื่อแรกหรือว่าครั้งทำอิฐนั่นเองเนาะทุกคนที่ว่าสาวบุนเปี่ยงมาหาเพิ่นฮอดเฮือนฮอดซานตอนนี้ทีมงานของเฮาก็ทำการ สัมภาษณ์เพิ่นอันนี้ค่ะเป็นบรรยากาศเนาะอยู่ในเฮือนในซานของเพิ่นทุกคนเลย อันนี้คือเฮือนของเพิ่นเองเฮือนของพ่อของแม่เพิ่นหั่นแหละเนาะแล้วก็ ฮ้านเพิ่นอันนี้คือฮ้านขายเครื่องเพิ่นฮ้านค้าฮ้านขายเพิ่นเนาะซึ่งว่าเฮือนของเพิ่นนี่ก็อยู่ติดกับแคมทางเนาะทุกคนติดกับแคมทางแล้วก็คนละภาคทางกันกับวัดเนาะ มื้อนี้สาวเปียงก็ได้มีโอกาสมาหาทางสาวโสดของเฮาซึ่งว่าชื่อแนวใด ที่มาที่ไปเป็นแนวใดคือออกมาเปิดใจทางสาวเปียงเองยังบ่ทันฮู้เด้อทุกคนเด้อก็สิเข้าไปโอ้ไปลมหรือว่าเข้าไปสอบถามพร้อมๆกับ FC เบิดทุกคนเลยเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบุนเปียงแน่ที่สำคัญก็คืออย่าลืมเบิ่งโฆษณาแล้วอย่ากดข้ามเด้อทุกคนเด้อสาวบุนเปียงเองต้องขอขอบมกขอบใจทาง FC เบิดทุกคนหั้นแหละเนาะที่ว่าเข้ามา support และหนุนหลังของสาวเปียงตลอดมาว่าซั่นซะ โอ้กะต้องกราบขอโทษขออภัยนำ FC หลายๆเนาะทุกคนเนาะก็สิเว้าผิดๆถูกๆแน่ จักเป็นแนวใดบ่ค่อย อันนั้นปานใดเนาะหันใจบ่ค่อยสะดวกปานใดหันใจต้องแบบว่าหันใจทางปาก ประมาณนี้ <laughs> เพราะว่าเป็นหวัดทุกคนเอ้ยเป็นหวัดแล้วก็เจ็บคอแน่ ก็โอเคบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเดี๋ยวเข้าไปโอ้ไปลมกับสาวโสดของเฮากันก่อนเนาะสบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี
โดยสบายดีสาวโสด
โดยสบายดีเนาะ
โดย
<laughs> สาวโสดหน้าใหม่เนาะทุกคน
โดย
ก็หากลับมาเห็นเพิ่นเนาะ
โดย
มาจอบเมื่อวานนี้ก็มีเห็นครับ
เป็นแนวใด ฐานะเรื่องโสดนี่คือโสดอหลีหรือโสดแนวใด
โสดอีหลี บ่ได้โสดขี้ตั๋ว
บ่
ตั้งโสดอหลี
แม่น
โดย
ก็เลยออกมาเปิดใจเนาะ
โดย เปิด ໃຈ
อืม
ก็
คือ
อันเห็นแต่โดนแล้วก็คิดว่าเพิ่นได้ผู้บ่าวหั้นนะ
บ่ โดย
ก็เลยมีโซนมาแบบนี้
คือผ่านมานี่แบบเคยมีครอบมีครัวบ่
ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍມີ
สาวโสดเนาะ
อ่ะ ก่อนอื่นก็สิขออนุญาตถามชื่อเพิ่นก่อนทุกคนเลยชื่อว่าแนวใดก็
ແມ່ນ ໂດຍ ນີ້ກໍຊື່ນາງ
สาวนางอายุจักปี
อืม
ໂດຍ
แล้ว
ຕອນນີ້ກໍ26 ປີ ຈະເຂົ້າ27 ແລ້ວ
โดย
อืมยังงามอยู่เนาะ
โดย สามสาวขึ้นใหม่เลยเนาะ
โดยผ่านมานี่ไปอยู่ไสซะอยู่เรือนอยู่ซ่านนี่บ่หรือไปหาเงิน
ກໍບໍ່ ໄດ້ຢູ່ໃສ ກໍຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ແຫຼະ ຂາຍເຄື່ອງ ສ່ວນຫຼາຍກໍບໍ່ມີເວລາແດ່
อื
อืม
ม คือการโสดนี่แบบว่าบ่เคยมีครอบครัว
ບໍ່ ເຄີຍ ມີ
แฟนนี่เคยมี
ແຟນນະເຄີຍມີ
แต่ตอนนี้ก็
ແຕ່ຕອນນີ້ບໍ່ມີແລ້ວ ໂສດ
โสดได้จักปี
ໂສດ ສະໜິດ ກໍໂສດມາໄດ້ດົນແລ້ວ 3-4 ປີ
โดย
โอ
เหงาบ่จังออกมาเปิดใจ
้
ເຫງົາ
ป๊าคือมาโสดดนแต่บัดนี้3-4ปี
ແມ່ນ
หรือว่าเราเลือกบ่หรือจั่งใด
ກໍບໍ່ໄດ້ເລືອກ ມັນຫາບໍ່ມີເອງ
อืม เราก็อยากคุยอยู่ประมาณนี้แต่บ่มีคนเข้ามา
ແມ່ນ ແມ່ນ ເຂົ້າມາກໍສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ເດັກນ້ອຍ ເວົ້າບໍ່ເຂົ້າໃຈກັນຊີ້ນະ
โอ
อื
้
มแบบอายุยังน้อยบ่
ແມ່ນ
เออๆ
ส่วนหลายก็อายุยังน้อยนี่เราก็มีจะเข้ากันไปเลยเนาะ
<laughs> แม่นแหละ
ແມ່ນ ອາຍຸ ນ້ອຍບໍ່ເຂົ້າກັນປານໃດ
อืม
อืมอาชีพของสาวนางนี่คือขายเครื่อง
ແມ່ນ
อืม
ขายเครื่องอยู่เรือนเจ้าเลยบ่
ແມ່ນ ຂາຍເຄື່ອງຢູ່ເຮືອນຕົວເອງ
เรียนจบมาก็เลยไม่ไปทางเลยก็เลยเรียนอยู่นี่
ແມ່ນ
<laughs> เรียนอยู่ในเฮือนตัวเองวันนี้เนาะขายเครื่อง
ກໍເລີຍຢູ່ ເຮືອນ ແມ່ນ <laughs> ຂາຍເຄື່ອງຢູ່ເຮືອນຕົວເອງ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ຄ່ຳມາກໍຂາຍເລກໄປນຳ
อืม
อ๋อขายเลขพร้อมเนาะ
ແມ່ນ ເພາະວ່າຢູ່ເຮືອນກໍບໍ່ມີ ຄົນ
อืม
อื
ກໍເລີຍ
ก่อน
ม
ຕົວເອງເປັນຫຼັກແດ່
อืม คือสาวนางนี่เรียนจบหยังเกาะเรียนฮอดห้องใด
ກໍຮຽນຈົບ ມ.7 ກັນ
อืมจบม.7เนาะ
ແມ່ນ
ก็เลยแบบว่าบ่ได้ไปทางใดก็เลยมาเปิดร้านอยู่เรือน
ແມ່ນ
<laughs> ไทยนี่ก็ยังบ่เคยไปบ่
ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍ
อ๋อเคยไปหลิ้นไกลสุดนี่ไปทางใด
ເຄີຍໄປຫຼິ້ນໄກສຸດບໍ
แม่นไกลสุดสำหรับเรา
ກໍເຄີຍໄປ ຊ່ວງນັ້ນເຄີຍໄປຮອດຜົ້ງສາລີ ແຕ່ກໍໄປ ອັນນັ້ນ ໄປຢູ່ໃນແຖວຕົວເມືອງ ກໍຄືວ່າແຫຼະ ໄປບໍ່ໄດ້ ອັນ ເຫາະໄປທົ່ວຫັ້ນນະ
อ๋อ อืม คือ เว้าแล้วก็ผ่านมานี่มันบ่มีคนเข้ามาในแบบว่ามัน
ແມ່ນ
เข้ามาแล้วมันก็บ่ตรงสเปกที่ว่าเราอยากได้เนาะ และสาวนางนี่อยากได้หนุ่มๆประมาณใดซะสเปกของเจ้า
ແມ່ນກໍບໍ່ ຕົງ ເອົາວ່າຊັ້ນຊະກໍປະມານ40ຂຶ້ນກໍໄດ້ໄປ
อายุเนาะ
ແມ່ນ
เราก็จังมาค่อย
รูปร่างหน้าตานี่เดะซะ
ลมกันเนาะ
ຮູບຮ່າງໜ້າ ตาก็แล้วแต่
โอ้แนวใดก็ได้ขอ
ทาง
แม่น
คุยก่อน
สาวนางเพิ่นไม่ได้ติหั้นนะ
ขอเพียงเราเว้าเข้าใจกัน
ก็เพียงแต่เฮาฮักเดียวเนาะไม่คิดโตเฮาก็พอ
แม่น <chuckles>
โดย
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 สเปกหรือว่าอิหยังก็บ่ได้โฟกัสเนาะ
โดย
รูปร่างหน้าตาแนวใดก็ได้ขอคุยก่อน
โดย
โดย
อายุนี่คือขอเป็น40ปีขึ้นไป คือมาเอาหลายแต่บัด
แม่น คันสิเอา อั่น รุ่นน้อยพัดย้านบ่เข้าใจกันคือที่ผ่านมา
คือ
ก็เลยขอเป็นใหญ่ไว้ก่อน
บ่ <laughs>
<chuckles>
เฮาเอาเป็นใหญ่ไว้ก่อนเนาะ
แม่น
แบบว่าเฮาก็ยังมีการเอ็ดไร่เอ็ดนาอยู่หั่นแหละเพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นบางทีมันขี้คร้าน <laughs> โดยส่วนหลายเขาก็จะเว้าง่ายๆก็เขาติดลิ้นหั้นนะเด็กน้อย
แม่น แม่น <chuckles> โดยแม่น
เราต้องเอาใหญ่กว่าเฮาหั้นแหละ
ก็เลยเอาใหญ่ไว้แหน่
มัก
จึงรู้เวียกรู้งานแหน่หน่อยหนึ่ง
โดย
เว้าก็เข้าใจกัน เฮ็ดหยังก็บ่ค่อยขัดใจกันปานใด เพราะว่าเขาก็เข้าใจเรา เราเข้าใจเขาว่าซั้นซะ
โดย
มักรุ่นใหญ่หลายกว่า
แม่น
คือขออนุญาตถามเนาะ
โดย
ในเรือนในซานนี่เรามีอ้ายเอื้อน้องกันจักคน
มีอยู่ ที่อยู่นำกันอยู่น่ะก็มีอยู่หกคน
อยู่เรือนหลังเดียวนี้
อืม
แม่น
โอ้ เจ้าเป็นลูกคนที่เท่าใดก็
คันสิว่าผู้กกซะ เพราะว่า
หญิงบ่
อ้ายแม่นผู้หญิงผู้เดียว
อ๋อ
เพราะว่าอ้ายก็เอาเมียแล้วหั้นนะ
ฮะ เอาเบิดเรือนนี่เจ้าเป็นหญิงเดียว
แม่น
อ่า <laughs> หญิงเดียวอีกแล้วทุกคนเอ้ยเนาะ
แม่น
ลูกสาวเดียวว่าง่ายๆกันเนาะโดย
เป็นทั้งกกเป็นทั้งหละ
ลูกสาวเดี่ยว เป็นทั้งกกเป็นทั้งหล้า
<laughs>
เพราะว่าทางอ้ายก็เอาเมียไปแล้ว
แม่น เพิ่นก็เป็น
น้องก็เอาแล้วบ่มี
ยังก็อยู่เรือน
อ๋อ
เพราะว่าอ้ายก็เป็นครอบเป็นครัวของเพิ่นแล้ว
โดยยังเหลือแต่สาวนางผู้เดียวเนาะ
อืม
แม่น
<laughs> ถ้าได้ก็ ลูกสาวเดียวว่าง่ายๆก็
อืม
โดยเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็เอาเฮือนไปแล้วเนาะ
แม่น
คือการคุยการโอ้การลมกันเนาะกับหนุ่มๆนี่ต้องแบบว่าใช้เวลาโดนบ่ ในการเบิ่งใจกัน
อันนี้ก็ยังบ่รู้ ก็แล้วแต่เราต้องเว้าลมกันก่อน เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังบ่ได้ลม เราก็ยังบ่รู้เนาะ
อืม
มันก็ขึ้นกับเราสองคนลมกัน
คือสาวนางนี่แบบว่าหาพ้อคนที่คุยแล้วโอเคเนาะคุยแล้วตรงกันกับเรา คือพร้อมสร้างครอบครัวอยู่บ่
พร้อมก็พร้อม
โอ
โดยตอนนี้เพิ่นพร้อม
้ <laughs>
<laughs> ถ้าอันคนเรือน
มันก็ขึ้นกับเราสองคน
ถ้าคนเรือนั่นก็พร้อมก็เข้ามาลงเพิ่นเลยเนาะ
อืม ถือว่าบ่มีปัญหาหยังเนาะ
โดย
โดย
อันนี้เราก็ถามเพื่อหลายๆคนหรือว่าหนุ่มหลายคนเนาะที่เพิ่นอยากรู้บางคนนี่เปิดใจแบบหาคนคุยคือเราเหงาซี้นะเลยหาคนคุยซื่อๆ
โดย แม่น
คือทางเจ้านี่คุยถูกใจนี่แม่นพร้อมสร้างครอบครัวพร้อมมีครอบครัวเนาะ
โดย
โดย
แต่การมีครอบครัวนี่ต้องเอา สามีมาอยู่เรือนนำบ่หรือว่า
ไปอยู่พุ่น
ไปอยู่นำเพิ่นก็ได้
อันนี้ก็แล้วแต่เราสองคนตกลงกัน
อื
ແມ່นเฮาถือข้อกันแล้วก็เนาะ
แม่น
ຖ້າວ່າເພິ່ນມີທຸລະກິດເນາະ ຢູ່ບ້ານເພິ່ນເຮືອນເພິ່ນນີ້
ໂດຍ
ມາຢູ່ນຳສາວນາງບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນຊະ
ໂດຍ
ຄື
สาวนางพร้อมไป
ເຈົ້າ ໄປຢູ່ນຳເພິ່ນໄດ້ບໍ່?
ອັນນີ້ກໍແລ້ວແຕ່ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາຫັ້ນນະ
ໂອ
ເພາະວ່າ
ຄັ
້
บ้านเกิดเฮาเนาะ
ນວ່າເປັນໄປ ໄດ້ ແມ່ນ
โดย
ຄືຕ້ອງທ່ຽວໄປທ່ຽວມາຢ້ຽມຢາມເອົາ
ແມ່ນ
ແຕ່ວ່າຕ້ອງໄດ້ຕັ້ງຫຼັກປັກຖານຢູ່ທາງໃດທາງໜຶ່ງເດ
ໂດຍ
<laughs> ມັນຈັ່ງບໍ່ຫຍຸ້ງຍາກເນາະ
ໂດຍ
ຄືເຮົາຄິດຮອດທາງນີ້ເຮົາກໍທ່ຽວມາຫຼິ້ນມາຫຍັງເອົາ
ແມ່ນ
ຖ້າວ່າສາວນາງໄປແລ້ວນີ້ ມີບໍ່ຄົນທີ່ແບບວ່າຊິດູແລພໍ່ແມ່ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ?
ກໍຍັງນ້ອງຊາຍຜູ້ໜຶ່ງ ກໍຍັງແຕ່ນ້ອງ ຊາຍ
ອໍ
อืม ก็ใครแน่เนาะเพราะว่าเฮาไปก็ยังมีน้องอยู่ท่า
ໂດຍ
เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ท่าแหละ
ກໍ ຍັງແຕ່ນ້ອງ ຊາຍ
ทางเฮากับ
ນ້ອງຊາຍນີ້ກໍຢາກແນວໃດແຫຼະເນາະ ກໍຕ້ອງເບິ່ງກັນໄປອີກ
ແມ່ນ
ຄືວ່າແຫຼະ ເຮົາຕ້ອງເບິ່ງຕາມຄວາມເໝາະສົມ
ແມ່ນ
โดย
ຖ້າວ່ານ້ອງຊາຍເພິ່ ນ
ນ້ອງ ຊາຍ
ເບິ່ງພໍ່ແມ່ໂອເຄ ເຮົາກໍຊິ
ແມ່ນ
ວາງໃຈ
ແມ່ນ <laughs>
<laughs> ກໍໄປຢູ່ນຳເພິ່ນໄດ້
แต่อันเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วว่าง่ายๆก็เนาะเพราะว่าเป็นบ้านเกิดเฮา
ແມ່ນ ກໍ ຕ້ອງໄດ້ ທ່ຽວໄປທ່ຽວ ມາ ແມ່ນ
<laughs> ก็แม่นอยู่ว่าไปอยู่นำลูกนำโพก็แต่ว่าบ้านเกิดเฮาต้องมายามแบบนี้นะ
ຖິ່ນຖານ ບ້ານເກີດ ແລ້ວ ແມ່ນ ແມ່ນແຫຼະ
แม่เฮาก็อยู่ทางนี้ถ้าจะทิ่มเปิดคือเป็นไปไม่ได้
ແມ່ນ ແມ່ນ ໄປພຸ້ນຄິດຮອດພີ້ ຢູ່ພີ້ ຄິດຮອດພຸ້ນ ວ່າຊັ້ນຊະ
โดย โดยก็อยู่ทางช่องพังช่องพายนั่นแหละเนาะแบบเฮาก็มีทิมมีพระมีทิมเพิ่นเฮาก็ต้องมาเยี่ยมมายามเพิ่นนั่นแหละ
ແມ່ນ
ໂດຍ
ໂດຍ
ຄືໜຸ່ມໂສດຂອງເຮົາເພິ່ນກໍຊິມີທັງໂສດອີ່ຫຼີ ແລ້ວກໍໂສດລູກຕິດ
โดย
ພໍ່ຮ້າງພໍ່ໝ້າຍ ກໍມີເນາະ
ອໍ ໂດຍ
โดย
ເພາະວ່າອາຍຸ 40 ນີ້ມັນກໍຕ້ອງມີຢູ່ແລ້ວນະ
ໂດຍ
ແລ້ວທາງສາວນາງນີ້ຮັບໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ ອັນໂສດລູກຕິດນະຮັບໄດ້ ແຕ່ຖ້າວ່າໂສດອັນຕົວະເມຍມາ ອັນນີ້ຮັບບໍ່ໄດ້
ອໍ
โดยก็หาโสดแท้ๆเลยเนาะ
<laughs> ໂດຍ
โสดอันโสดนี่มีมาก็ไม่ไหว
ຢ້ານ ແມ່ນບໍ່?
<laughs>
ຢ້ານແມ່ນບໍ່?
ແ ມ່ນ
<laughs> ยัน
<laughs>
อีตนลูกหมีเพิ่นเนาะ
ແມ່ນ
คันโสดก็ขอโสดอลีหั้นแหละ
ແມ່ນ
ถ้าจะลมแท้ก็หาคนโสดมีเฮอมากี่โต๊ะหลอกลวงกัน
ໂສດອັນຕົວະເມຍມານີ້ບໍ່ເອົາ ຢ້ານຖືກຕົວະອີກບໍ່ເອົາ
ສະແດງວ່າເຄີຍແລ້ວບໍ່ນີ້ນະ?
เคยถือโต๊ะมาแล้วแมันบ่
<laughs> ເຄີຍຖືກ ຕົວະມາ
ໂອ
โดย
້ ຈັ່ງ ພໍ
ก็มีเยอะซ้ำเนาะ
ແມ່ນ
มีเยอะมีเธอที่ช่องนั่นแหละ
ເປັນປະມານໃດເພິ່ນເຂົ້າມາ?
ກໍລຸ້ນລາວຄາວດຽວກັນ ແບບລຸ້ນກັນນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍເວົ້າບໍ່ເຂົ້າໃຈກັນ ແລ້ວກໍແບບນີ້ແຫຼະ ຄືວ່າ
ຄືເຮົາແບບເພິ່ນເຂົ້າມາແລ້ວເຮົາຄືຮູ້ວ່າເພິ່ນມີຄອบຄົວປະມານນີ້?
ເອົາ ດຽວເຮົາລົມກັນໄປ ເຮົາກໍຕ້ອງຮູ້
แบบมีพิรุธเนาะในจิตในใจเฮา
ແມ່ນ ແມ່ນ
ໂອ້
<laughs> โดย
ຄື ຄົນທີ່ ຜ່ານມາ
ถ้าคือเราเนาะเป็นผู้หญิง เราก็ต้องระแวงอยู่แล้ว
ฮู้เนาะ
ໂອ້ ຄືຄົນທີ່ຜ່ານມານີ້ເຂົາເຮັດແນວໃດໃຫ້ເຈົ້າແບບຈັບໄດ້?
ເອົາ ກໍຄືການຫຼິ້ນໂທລະສັບອິຫຍັງ ມັນກໍຕ້ອງ ລັກ ຫຼິ້ນ ເຊື່ອງແດ່ ອິຫຍັງແບບນີ້ຫັ້ນນ່າ
มีพิรุธโดย ขอจับก็ไม่ได้จับแม่นบ่
ແม่
<laughs> ขอบ่ายก็ไม่ได้บ่ายเนาะตัว
ນ
ໂອ
นี้ก็ไม่ไหวก็ยังเก่งก็คือเขาจับแน่หน่อยนึง
້
ແມ່ນ
อันนี้เราหงรหัสเขาก็มีหูเนาะอันนี้ก็ไม่ไหว
ແມ່ນ
<laughs> โดย
ถามค่ะ ຖາມຖ້າເລີຍສະໜຸກ.
แต่มื้อนี้นะกินข้าววันเพจแล้วบ่
โดยกินแล้ว
กินกับเลยนะ
มื้อนี้ฮะ อันกินข้าวปุ้น
กินกับปุ้นแบบ
แม่น
<laughs> กินกับปุ้นแล้วมีเยอะอีบ่จักหน่อย
แม่น
อาหารว่าง
บ่อยากเรากินแล้ว
อาหารว่าง
แม่น
<laughs> ยันว่าแบบเฮาไม่หาเอ็ดเวียกเอ็ดงานเนาะเฮาไปหาแบบ
กินข้าวปุ้น
เมื่อยอยู่บ้านนะว่าแล้วแล้วก็เอาเลาะทงเลาะป่าจันว่า
เออ ส่วนหลายก็บ่ได้ออกอยู่
หาหน่อไม้หน่อมัน
มีแต่อยู่เรือนขายเครื่อง
อยู่ลายมีเมยบ่เนาะ
เมื่อยก็บ่จักแนวสิว่า
ມັນ
อยู่
เมื่อยหลายก็ออกนา
ເປັນ
โดย
ออกไปก็บ่พอใช้ก็มาคือเก่า
อยู่ลายก็เซ็งนะ
แม่น
ต้องอ้อย่างจักเล็กจักน้อย
แม่น เพราะว่าอยู่เรือนคันออกไปผัดอยู่เรือนบ่มีคนอยู่เดะอยู่ร้านหั้น
เพราะว่าอยู่คนเดียวแล้วหมู่เอาลูกเอาโพเบิดบ่หรือว่าเขาไปไถเบิด
แม่น หมู่เอาลูกเอาผัวปะก็ว่าแม่น
อยู่กับเงาอย่าเซ็งๆได้
แม่น
อยู่คนเดียว
ຖານະຄອບຄົວຂອງສາວນາງນີ້ເປັນປະມານໃດ ລ່ຳລວຍ ປານກາງ ທຸກຍາກ
ฐานะเบาะ ก็คือเห็นเห็นนำกัน
ແມ່ນ
<laughs>
ຄືເຂົ້ານ້ຳຊຳປານີ້ກຸ້ມຢູ່ກຸ້ມກິນເນາະ
โดย กุ้ม
ຄືຂອງເພິ່ນນີ້ຈັດຢູ່ໃນປານກາງວ່າຊັ້ນຊະ.
โดย
โดย
ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງນີ້ລົດພາຫະນະอิหยังก็มีຄົບເນາະ
โดย
ແຕ່ວ່າພໍໄດ້ໃຊ້ໄດ້ຈ່າຍ ຫຼືວ່າຈົນເຫຼືອ ເຫຼືອໃຊ້?
โอ้ย คันเหลือแล้วบ่มีก็พอได้ใช้ได้จ่าย
เนาะหาเช้ากินค่ำมาแหละ
แม่น ก็หาเช้ากินค่ำ
โดยพอสำบันเสมอเพิ่นนั่นแหละ
เฒ่าพ่อ
สิว่าเหลือใช้สิบ่เหลือแล้ว
เนาะ
<laughs> แห้งมันจะมีเพิ่มนึง
มีแต่บ่พอ
<laughs> เฒ่าพ่อเฒ่าแม่นี่เพิ่นแล้วค่ะ
โอ้ อันคันว่าพ่อก็60ปลายแล้ว
อืม
เฒ่าแม่นี่ฮอดบ่50
แม่ก็สิ40ปลายสิเข้าแล้ว50ก็
แล้วเพิ่นนี่มีแบบอาชีพเฮ็ดบ่
บ่มีอาชีพ พ่อแม่ก็บ่มีอาชีพแล้ว
เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
แม่น เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว
โอ้ แต่ค้าขายหลักๆนี่ไผค้าขายซะ
มีแต่ค้าขาย ค้าขายแล้วก็เฮ็ดสวนนำ
โอ้ ค้าขายเบิดทั้งพ่อทั้งแม่นี่บ่
แม่น
ปลูกผักเนาะบ้านเฮามีแต่ปลูกผักปลูกบะหมู
แม่น
ปลูกสาลี
แล้วก็ปลูกอันมันนำ
อืมปลูกอยู่หนาตัวเองบ่
แม่น ปลูกอยู่สวน
อืม
โอ้ ปลูกมัน
แม่น
กลแล้วล่ะบ่เนาะ
โกนแล้วแล้วก็บ่ได้หลาย <laughs> พอได้แก้ไขในครอบครัว
ยันว่า โดยยันว่ากลยังไม่ทันแล้วก็เยอะ
ดุอยู่เนาะ
หาหนุ่มๆมากลซอย
สรุปแล้วเพิ่นนี่เป็นคนที่ค่อนข้างว่าดุ ดุได้ทุกคน
แม่น
เฮ็ดเบิดซุสิ่งซุอย่างที่แบบว่าได้เงินมาหมุนเวียน
แม่นเฮ็ดทุกอย่างที่ได้เงิน
หมุนเวียนว่าซั่นซะ
พอได้ใช้แล้วเนาะ
สู้ชีวิต
สู้ชีวิตสู้ไปคนเดียว
แม่น
วันนี้ก็จะหา คนมาสู้ซอยหั้นนะ
แม่นเลยเนาะ
โดย
คันสิเว้าแล้ว
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน
โดย
ข้าวน้ำซำปลาแต่ละปีได้หลายบ่ซะ
ก็บ่ได้หลาย อัน 80-90
โอ
8 90ก็
้ 8-90 ถือว่าโอ้หลายเด้อ
ถ้าไม่มีคนก็เฮาก็ กุ้มอยู่เนาะ
แม่น ก็กุ้ม
แบบว่าคันถ้าคนอยู่เบิดนี่เฮากินนี่ก็ค่อนข้างก็มีพอ
บ่อยากพอ เพราะว่าบางเทื่อพี่น้องมายามก็ให้พี่น้องไปนำแบบนี้นะ
อืม
เพิ่นมาเอ็ดไร่เอ็ดนาเนาะเฮาก็แบ่งบัน
แม่น เอ้า เราบ่มีแนวฝากเพิ่นเดะ เพิ่นมาเพิ่นมีแนวฝากเรา เราบ่มีแนวฝากเพิ่น
เฮาก็สีข้าวให้เพิ่นเนาะสอบหนึ่งก็นำใจโดย
แม่น <chuckles>
ในชีวิตประจำวันเพิ่นนี่บ่มีหยังหลายนอกจากขายเครื่องขายเครื่องแล้วก็อยู่ในเรือนม่อๆแมะๆแต่ว่า
โดย
แม่น
เรื่องเวียกในเรือนเนาะเฮ็ดข้าวกับข้าวกับน้ำจั่งซี้สิเป็นบ่
แม่น เป็นคนเฮ็ด
เจ้าบ่เฮ็ด
แม่น
โอ้ก็แสดงว่าเพิ่นนี่เวียกเรือนเวียกชานนี่ละค่อนข้างว่าละเอียดเด้อทุกคนเนาะ
แม่น
โดย
เพิ่นต้องได้เป็นคนเฮ็ดเพราะว่าหญิงเดี่ยว
แม่นบ่มีคนช่วย
<laughs> อยู่คนเดียว โดย
สินิ่งใส่ไผก็บ่ได้ ตัวคนเดียวว่าง่ายง่าย ส่ำตัวคนเดียวเนาะ ผู้หญิงคนเดียว
โดยแม่นและ
อืม
อิหยังก็เฮ็ดเอง
เอ็ดกินแล้วแล้วก็เหงาพร้อม <laughs> โดย
แม่น
ส่วนหลายเวียกเรือนเวียกชานเพิ่นสิให้ผู้หญิงเฮ็ดเนาะ
โดย แม่น
เพราะว่ามันเป็นงานที่บ่หนักแล้วก็บ่เบาถ้าว่าให้ผู้หญิงไปแบกหามสามล้อนี่ก็อาจจะบ่ได้หั้นนะ
โดย
ก็เลยว่าให้เป็นเวียกผู้หญิง
แม่น
ส่วนเวียกแบกหามหยังก็ให้เป็นของผู้ชายเพิ่นว่า <laughs>
แม่น <chuckles>
เฮาคลายเครื่องหรือว่าเฮาเอ็ดเวทน้ำเหือนนี่ก็ถือว่าหนักแล้วเนาะแบบคืออย่างเช่นเฮาหดผักนี่ก็หนักแล้วเฮาหาบน้ำ
แม่น แม่น
มีแม่นได้ว่ามีหนักสะบุญเปียงหนักใด
หนัก <chuckles>
อืม
ตื่นดึกลุกเช้าอีกเกือบจะเป็นวินพู้นแหล้วเนาะ
สำหรับเวียกผู้หญิงหนัก เว้าเบาคือหนัก
โดย เบาก็หนัก
แม่นบ่เบาบ่หนักหากเจ้าบ่ได้คิดแบบว่าอยากไปเฮ็ดเวียกนอกบ้านนอกเรือนบ่
เวะ
อันนี้ก็คันว่าอยากไปผัดอยู่ทางเรือนบ่มีคนว่าซั้นสา
อืมอือๆ
ก็เลยอยู่เฮือนเนาะ
แม่นก็เลยอยู่เรือน
เก็บสิบเก็บสาวไป <laughs> โดย
แม่น เก็บห้าเก็บสิบ
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยแบบว่าออกจากบ้านเลยเนาะบ่เคยแบบว่าไปถอกไปไทยเลยแม่นบ่
บ่ บ่เคยไปไทย <chuckles>
ใหญ่มาแม่นอยู่นำพ่อนำแม่
แม่น
อ๋อ
ใหญ่มาอยู่นำพ่อนำแม่
โดย
นั่นแหละก็เลยคิดคิดน้อยคิดใหญ่ถ้าสิไปก็แม่นบ่
โดยคันไปเป็นห่วงทางนี้นำ
ใจหนึ่ง อ๋อคืออ้ายเอื้อน้องบ่มีไผแบบไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเลยเนาะ
บ่ บ่มี
อืมมีแต่ทำมาค้าขายอยู่บ้านอยู่เรือนเรา
แม่นมีแต่อาชีพค้าขายนี่แหละ
อืม <laughs>
โดย
ตามประสาบ้านนอก
อะ <laughs> โอ้ก็บ่บ้านนอกเลยนี่อยู่แคมทางยาง
เนาะผู้บ่าวมาก็แวะเลย
บ่มีฮอดผู้บ่าวให้แวะ <chuckles>
<laughs> โอ้ยก็บัดนี้ก็มีแล้วเนาะ
ให้มีแหน่
โดย
โดย
อันสาวนางมีโทรศัพท์อยู่บ่
โดย มี
โอ้มีโทรศัพท์เป็นของตนเองอยู่เนาะ
โดย
คือเฟซ LINE นี่มีครบอยู่บ่
อันสำหรับ LINE นี่ก็บ่มีเด้อ มีแต่เฟซ
เฟซบุ๊กนี่เป็นภาษาไทยหรือภาษาลาว
เป็นอันภาษาเลย
ภาษา
อ๋อเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
แม่น
โดย
อ๋อ
น่าจะเพิ่นจะพิมพ์เห็นอยู่เนาะคันภาษาลาวแล้วยามเพิ่นพิมพ์มีเป็นหั้นนะ
แม่น
แม่น
บางคนก็ค้นหามีเห็น
คือ แม่น สาวนางสะดวกแบบว่าแจกออกช่องเลยบ่ หรือว่าแจกหลังไมค์
อ๋อ อันนี้ไว้แจกหลังไมค์
เนาะ
โดย
เป็นแนวใดในความรู้สึกหรือว่าความคิดของเรา คือแบบว่าบ่อยากแจกออกในหน้าช่องเลยจั่งซี้
ถ้าว่าแจกในหน้าช่องมันอาจสิหลายคนเนาะ เข้ามาในรูปแบบใดเราก็ยังบ่รู้หั้นนะ
เพราะว่าจักมาแบบเลยเนาะ
แม่น จักมาในรูปแบบใดเรายังบ่รู้
ได้โอกาส
ก็เลยไว้เป็นหลังไมค์ซะ
โดยเพราะว่าทางเราก็จะได้คัดเลือกให้เพิ่นเนาะ
เฮานี่อยากให้อันสาวโสดของเฮาอธิบายว่าซั่นซะเนาะ บางคนนี่ก็บ่เข้าใจว่าเปิดใจแล้วเป็นหยังคือบ่แจกเฟซแจก
โดย
LINE ออกในช่องเลย คันซั่นสิเปิดใจเฮ็ดหยังเพิ่นว่าซี้ แล้วเฮาก็เลยอยากให้สาวโสดของเฮานี่อธิบายความรู้สึกหรือว่าความคิดของเพิ่นเนาะ
อ๋อ โดย
ว่าเพิ่นนี่บ่สะดวกแบบใดคือบ่แจกออกหั้นนะ
โดย โดย
ก็คือทางสาวนางนี่เพิ่นว่าย้านคนมาหลายรูปแบบย้านรับมือบ่ได้
แม่น แม่น
โดย
<laughs> ก็มีแต่ว่าทางช่องเฮาก็ไผที่ว่าฮักมักก็มีแต่ทักแชทมาส่วนตัว ทักแชทมาหาเฮานี่แหละเนาะ เฮาก็สิได้ทำการส่งเฟซเพิ่นให้หลังไมค์ว่าซั่นซะ
โดย เพราะว่าเราก็ต้องคัดเลือกให้เพิ่นนั่นแหละเนาะแบบ
แม่น เฮาต้องตามใจสาวโสดเนาะ สาวโสดสะดวกแบบใดเฮาต้องเอาตามเพิ่นทุกคนเลย ถ้าจะลื่นเพิ่นนี่ก็บ่ได้ มันสิเสียความรู้สึกทั้งสองฝ่าย
โดย โดยแต่ถ้าเราไปแจกทางหน้าใหม่เพิ่นเนาะแล้วมารูปแบบเลยเราก็มีฮู้กินเหล้าเมาสุรามาโวยวายก็เป็นไปไม่ได้แล้วนี่ก็
แม่น แม่น แม่น
เราก็ต้องขอไปอันเพื่อทางหลังใหม่นั่นแหละ
ก็มีแต่เท่านั้นเนาะ
โดย
โดย โดย
<laughs> สำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็สิได้ขอตัวจบไว้แต่เท่านี้ มีหยังก็สิมาอัปเดตในคลิปหน้าเด้อ
โดย โดย
โดยสบายด
สบายด
โดีย สีบายดี
นี่